พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันชี้ชะตาคุณอุ๊งอิ๊งนะแต่ว่าในทางเดียวกันเนี่ยก็มีชี้ชะตาโยกย้ายทหารด้วยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีนัดประชุมบอร์ด6เสือกลาโหม
อ้าวจริงเหรอ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนัดวันนี้พอดี
เออทำไมอ่ะ
คือวันที่ 29
ทำไมอ่ะ
อ่ะมันก็มองได้ว่าเขาไม่ว่างไงผบ.แล้วอย่างพลเอกทรงวิทย์อ่ะท่านก็ยังอยู่ประชุมผบ.สูงสุดอาเซียนแปซิฟิกอยู่หัวหินก็ยังไม่ว่าง
ผลนายกอุ๊งอิ๊งรอดกับไม่รอดมีผลต่อโผทหารด้วยไหมคะอ๋อไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่ มีแต่เพียงแต่แค่ว่าพี่ว่าทางทหารเนี่ยเขาจะดึงความสนใจแค่นั้นว่าคือในระหว่างที่คนสนใจคดีอุ๊งอิ๊งอ่ะจะไม่มีใครสนใจคดีไอ้เรื่องของโยกย้ายทหาร
อ๋อ
คือเหมือนว่าการโฟกัสเนี่ยมันก็จะแบบเพลาไปเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาประชุมโผทหารเนี่ยนักข่าวกระสงกระแสจับจ้องมากเลยแต่วันเนี้ย
อ๋อ จับจ้อง มุบมิบหมกเม็ดไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนจะไปสนใจนะแล้วมันเวลาเดียวกันนะไม่ได้ประชุมเช้าประชุมบ่าย
อืม
แต่ว่าของทหารเนี่ยเขาจะประชุมสภากลาโหมตอนบ่ายสองก่อนก็คือเหมือนกับว่าประชุมสภากลาโหมเสร็จน่ะก็จะรู้ผลนายกพอดีแต่อันนั้นเป็นสภากลาโหมนะแต่คณะ
อือฮึ ค่ะ
บอร์ดโยกย้ายเนี่ยเขาจะประชุมกันก่อนก็คาดว่าน่าจะสักบ่ายโมงครึ่งเขาก็จะเริ่มคุยเพราะมันเป็นวงเล็กก็คือมีบิ๊กเล็กเป็นหัวในฐานะรัฐมนตรีเพราะมันครั้งนี้มันจะเป็นครั้งแรกที่บอร์ดเนี่ยมันจะเป็นแค่6เสือเพราะไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมเป็นครั้งแรกที่ไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมด้วยก็เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่6คนก็คือบิ๊กเล็กกับปลัดกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผบ.เหล่าทัพซึ่งเขาก็จะคุยกันเพื่อจะเหมือนกับเป็นการตกลงอ่ะสะเด็ดน้ำว่าจบที่ตรงนี้ตำแหน่งอันนี้อันนี้นะหรือว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็เดี๋ยวมันมีในเรื่องของธุรการ
อืม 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 ค่ะ อืมอืม อืม
นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าพี่มองว่าเขาเลือกวันนี้เนี่ยอันหนึ่งอาจจะเรื่องว่างไม่ว่างตรงกันหรือยังไงก็ตามอันที่สองก็คือลดกระแส เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหกำลังเป็นที่จับตามองเลยว่าเอ๊ะเนี่ยจากสถานการณ์เรื่องกัมพูชาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของท่านพลโทอมฤตบุญสุยาไหม
อืม ก็คือแม่ทัพภาคหนึ่งอืม
ที่ ใช่ที่ตาแป๋วถามพี่นะว่าเฮ้ยมันมีผลกระทบอะไรไหมพี่ว่านะตอนนี้เราจะเห็นว่ากระแสตีคือกระแสการโจมตีพลโทอมฤตท่านแม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยจริงๆมันมีมาช่วงหลังปะทะใหม่ๆรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วอยู่ๆมันก็เงียบๆไปแล้วจู่ๆก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาโหมหนักในตอนเรื่องบ้านหนองจานเนี่ยที่สระแก้วเนี่ย
อืมอืม
โดนหนักมากจนแบบเฮ้ยฝั่งเอาเป็นว่าฝั่งที่เขาสนับสนุนพลโทอมฤตเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันเลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อืม
คือการที่อยู่ๆแบบ มาโดนแบบโจมตีแบบหนักแบบรุนแรงแบบโอ้โหขนาดนี้เลยแน่นอนว่าถ้าพวกสนับสนุนเนี่ยเขาก็ต้องคิดเดี๋ยวว่าเฮ้ยมันมีการเมืองภายในคือภายในกองทัพหรือเปล่าเพราะว่าพลโทอ อมฤตเนี่ยท่านเป็นแคนดิเดตผบ.ทบ.ในอนาคตคือในโผเนี้ยตามเกณฑ์แล้วอ่ะต้องขึ้น5เสือกองทัพบกซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นผู้ตามตำแหน่งเนี่ยก็คาดว่าจะขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
ซึ่งก็เรียกว่าคนที่ขึ้นตำแหน่งนี้ก็คือเป็นแคนดิเดตแหละ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งอ่ะ 80% จะขึ้นเป็นผบ.ทบ.เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่พลโทอมฤตเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยมันก็คือก้าวหนึ่งของการเข้าสู่ลายก็คือเหมือนเป็นเส้นทางที่จะขึ้นสู่ผบ.ทบ.อยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยโอ้โหในห่วงของการที่โดยเฉพาะเป็นช่วงของการยกย้ายเนี่ยโอ้โหโดนแบบหนักมาก
อืมแต่ว่าโอ้โหต้องยอมรับเลยนะพี่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นที่หนองจานเนี่ยมันประจานสิ่งที่หมกเม็ดอยู่ตรงนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่ามันก็ซุกอยู่ใต้พรมมานานทำไมถึงปล่อยทอดเวลาให้มีการสร้างอิทธิพลในพื้นที่ตรงนั้นซึ่งเขาบอกว่าคนที่เป็นเรียกว่าคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ตรงนั้นแล้วทำมาหากินอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นอดีตนายพล
จนแบบ ใช่
ทหารกัมพูชาด้วย
อืม
นะที่เขาชื่อกันว่ากำนันลี
อืม
มีภรรยาเป็นทั้งคนเขมรแล้วก็เป็นคนไทย คนไทยนี่ชื่อว่าเจ๊รัตใช่ไหมคะ
อืม
เป็นข่าวอยู่เมื่อวานเนี่ยแหละ
อ่า อืม
บอกว่าเนี่ยโอ้โหเขาก็ อิทธิพลอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์สูงมากเลย ซึ่งผลประโยชน์นี้แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ในวงเล็กๆ แต่เป็นผลประโยชน์ที่ไปเกี่ยวพันกับตำแหน่งใหญ่ๆในประเทศไทยด้วย
อืม อืม อ่า
ก็นี่แหละมันก็เลยอันนี้หรือเปล่าที่ไปมีผลกระทบถึงท่าน
ใช่คือตัวท่านพลโท
แม่ทัพ
อมฤตเนี่ยโดนหลายเรื่องโดนตั้งแต่ว่าหนึ่งทำไมไม่เปิดการสู้รบในพื้นที่ปอยเปตซึ่งเป็นสระแก้วเนี่ยเป็นพื้นที่ของกองกำลังบูรพาทัพภาคหนึ่งเพราะว่าคนบอกโอ้ยตรงนั้นเนี่ยทั้งคาสิโนทั้ง
อืม ค่ะ
อะไรนะ call center สแกมเมอร์เนี่ยทำไมไม่หยอดไปสักลูกนึงหรือว่าใช้โอกาสเนี้ยดำเนินการไปเลยอันนี้ก็แบบเป็นการถูกโจมตีข้อหนึ่งแต่
เพราะเอาจริงๆแล้วถ้าตีนี่เป็นแหล่งน้ำเลี้ยงเลยนะตรงนั้นน่ะ
ใช่ก็คือเป็นหัวใจเลยเป็นหัวใจของฮุนเซนเลยซึ่งมีแต่คนเชียร์ว่าให้ตีพอไม่โจมตีปุ๊บแม่ทัพภาคหนึ่งก็โดนไงเพราะว่ามีคนเอาไปเปรียบเทียบว่าโอ้ยเนี่ยทัพภาคสองเขายัง ลุยได้เต็มที่เขายังยึดภูมะเขือได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มุมนึงจะเห็นได้ว่าคือพลโทอมฤตเนี่ยเงียบมาตลอดตั้งแต่โดนโจมตีแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยช่วงที่คณะผู้สังเกตการชั่วคราวลงพื้นที่เนี่ยท่านก็ไปเองไปพบเองแล้วก็ถือโอกาสพบปะสื่อไงให้นักข่าวถามเลยก็พลโทอมฤตเนี่ยถึงได้ชี้แจงว่าตรงพื้นที่ของกองกำลังบูรพาตรงปอยเปตสระแก้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่การรบรองมันไม่ใช่พื้นที่หลัก
อืม
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็น บ้านเรือนประชาชนเป็นแบบเป็นชุมชนน่ะถ้าทำอะไรไปเนี่ย
คือเป็นศูนย์อพยพเดิมมาก่อนสมัยสงครามกลางเมืองใช่ไหมคะ
คือ ไม่ อันนี้ไม่อันนี้เขาหมายถึงตรงตลาดปอยเปตอ่ะมันเป็นไอ้ที่บอกมีคาสิโน
อ๋อ
call center อ่ะคือมันเต็มไปด้วยประชาชนไงมันไม่ใช่โอเคที่ตั้งทางทหารมันมีดังนั้นเนี่ยถ้าเปิดการรบไปเนี่ยคนที่จะตายเนี่ยคือประชาชนคือพลเรือนแล้วทั้งฝั่งเราฝั่งเขานะเพราะว่าตรงตลาดปอยเปตตรงบริเวณนั้นเนี่ยที่มันเป็นที่รวมของแหล่ง
อืม
call center อ่ะ
อืม
และอันที่สองที่เขาชี้แจงก็คือทางกองทัพบกเนี่ยให้เป็นพื้นที่รบรองเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคำสั่งว่าให้เปิดปฏิบัติการเนี่ยแม่ทัพภาคหนึ่งก็เปิดไม่ได้
อ
ไม่ใช่อยู่ดีแบบทบไม่ได้สั่งหรือว่าไม่ได้เป็นอำนาจหรืออะไรเงี้ยแบบ
ืม หรือสุดท้ายต้องให้ระดับใหญ่แบบพยักหน้าด้วย
ใช่คือ
คนที่กำอย่างคุณภูมิธรรมก็ต้องพยักหน้าด้วยหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ถ้าสมมุติเราจะเปิดการรบเนี่ยผบ.ทบ.ต้องเสนอเข้าที่ประชุมผู้บัญชาการทหารซึ่งมีพลเอกผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นเฮดเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาเข้าสมช.
อืมซึ่งก็แน่นอน
ก็มีรักษาการนายกเนี่ยก็คือคุณภูมิธรรมเป็นใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือในทางทหารเนี่ยเขามองว่าเราเนี่ยต้องทุ่มเทการต่อสู้ไปในพื้นที่ของทัพภาค2ที่มีปัญหาก็เลยเอาแค่ในส่วนของทัพภาค1เนี่ยให้เอากำลังตรึงไว้เฉยๆ
นั่งอยู่อืม อืม
เหมือนจริงๆอ่ะตอนแรกเหมือนขู่ด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีอยู่ห้วงหนึ่งที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยก็คือเอากำลังทหารเข้าไปยึดพื้นที่จัดระเบียบคือที่ลุกล้ำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือเอาแค่ตรงนั้นออกแต่ไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบเอาเข้าไปถล่มคาสิโนหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือเขาก็ทำในแค่ตรงที่ว่าคือแค่ขู่ว่าจะทำเฮ้ยเนี่ยเหมือนคือในระหว่างนั้นเนี่ยการสู้รบมันยังไม่จบน่าจะเป็นวันสุดท้ายก็เหมือนกับทางทัพภาคหนึ่งเนี่ยต้องการชี้ให้เห็นว่าเหมือนจะเอากำลังเอารถถังไปจ่ออย่างเงี้ยเพื่อที่จะบีบว่าเฮ้ย
อืม <coughs> อืม
ให้เขมรเนี่ยเริ่มหวาดระแวงว่าเฮ้ยเราจะเปิด2แนวรบหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคือถ้าเราเปิด2แนวรบอ่ะเขมรมันก็ต้องเพิ่มกำลังมาใส่ตรงนี้ด้วยแต่ปรากฏว่า
อืม
เราแค่ขู่เฉยๆเพราะว่าไม่ได้มีนโย
เราไม่ทำจริง
ใช่ไม่ได้มีนโยบายว่าให้เราเปิดตรงนี้
ก็นั่นแหละเขาถึงสงสัยทั้งที่ตรงจุดหนองจานเนี่ยนะเป็นจุดที่เรารู้กันอยู่คือท่อน้ำเลี้ยงสังเกตได้เลยว่า
ใช่ อืม ใช่ อืม
คุณเซนเนี่ยเห็นไหมคะว่าไม่มีการวางทุ่นระเบิดที่บริเวณนั้นเลยเพราะเขารู้ว่าตรงนั้นเขาไม่กล้าจะทำลายแหล่งของเขาหรือเปล่า
ไม่พี่ ไม่ ไม่คือพี่ว่าไอ้ตรงตลาดปอยเปตอ่ะมันเคลียร์หมดแล้วเพราะมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจแต่อย่างเช่นพื้นที่โคกสูงหนองหญ้าแก้วหนองจานเนี่ยคือมันยังไม่สามารถพูดได้100%ว่ามันไม่มีไอ้กับระเบิดหลงอยู่
อืม อืม
แต่ไอ้ตรงที่เป็นเมืองอ่ะตลาดปอยเปตเคยไปเดินไหมนั่นแหละ
เขาไม่วางตรงนั้น
ตรงนั้นน่ะคือตรงนั้นน่ะเราจะไปโหไปอะไรยิงถล่มเลยไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ
ไอ้แล้วที่กั้นรั้วกันวันนี้ที่มีเขาเอาโล่มนุษย์มาขวางเรานี่คือหนองจานหรืออะไรอะไรแก้วแก้วนะคะ
ใช่ ใช่หนองจานหนองจานหนองยาแก้ว
อ๋อหนองหญ้าแก้ว
ใช่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นเนื่องจากว่า ถ้าบริเวณนี้ก็คือโอเคเคยเป็นศูนย์อพยพมาก่อนแล้วด้วยความใจดีของทหารไทยเขาไม่กลับใช่ไหมพอสถานการณ์เขาสงบแล้วเขมรเขาไม่กลับเขาก็อยู่ต่อพออยู่ต่อแล้วก็ปล่อยแล้วก็อ่ะพอไล่กลับไม่กลับก็ประท้วงอย่างเดียวก็เหมือนอย่างที่บอกอ่ะก็ประท้วงประท้วงจนเขาอยู่มา40กว่าปีจนแบบ
อืม
generation 4แล้วอ่ะเด็กเกิดมาก็บอกอ้าวนี่มันเขมรนี่ไม่ใช่ไทยใช่ไหมแต่ทั้งจริงๆแล้วเนี่ยคือตามแผนที่ก็คือเขตแดนประเทศไทยแต่ด้วยความที่ว่าเราก็ใจดีกับเขมรมาตลอดก็ไม่งั้นเราจะให้เขามาโอ้โหหนีร้อนมาพึ่งเย็นช่วงของเขมรมีปัญหาภายในตอนนั้นเหรอ
อืม อืมอืม อืม แต่ว่าตั้งแต่เกิดเหตุกันมาเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ที่เราเริ่มยิงกันน่ะใช่ไหมคะ
24
24โอเคแม้ว่าไอ้ตรงส่วนของแนวรบทัพภาคหนึ่งเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นการรบเหมือนกับทัพภาคสองแต่มันก็เป็นควรจะเป็นจังหวะเวลาที่เขาบอกว่าพักภาคหนึ่งพัก
ทัพภาคหนึ่ง
ทัพภาคหนึ่งเนี่ยควรจะใช้จังหวะโอกาสนี้ในการดันรั้วไปให้ไกลเพราะเขาบอกว่าอีก500เมตรเองใช่ไหมคะที่จะแบบว่าจะไปถึงไอ้แนวหลักของเราจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะตรงนั้นอ่ะมันก็ใช่แต่ว่าอะไรป่ะคือเนื่องจากว่าบริเวณพื้นที่หนองจานเนี่ยมันจะเป็นที่ที่เราเห็นในภาพอ่ะคือหลักมันจะอยู่ระหว่างหลักเขตที่46กับ 47
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกประมาณ400เมตรก็คือจะถึงเขตแดนประเทศที่เราวางไว้แล้วแต่ว่าการที่เขาเนี่ยต้องวางตรงนี้เนี่ยเขาถึงบอกไงว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นเขตแดนมันเป็นแค่แนวป้องกันไม่ให้แบบทางทหารเฉยๆแต่ถ้าไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราถอยเข้ามา400เมตรแล้วเราจะยอมยก400เมตรนั้นให้เขมรคือมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติทางทหารแต่อันนี้พี่ถึงจะชี้ให้ทราบไงว่า
อืม อืม
มันก็เกิดการถูกโจมตีอย่างมากพี่มองสองอันนะคือหนึ่งมันเกิดจากธรรมชาติเพราะประชาชนไม่เข้าใจและประชาชนขนาดพี่อ่ะช่วงของการสู้รบอ่ะพี่ก็โพสต์เลยโพสต์โดยไม่เกี่ยวกับกองทัพใดๆทั้งสิ้นนะ
อืม
สิก็คือหัวใจของเขมรน่ะมันคือที่ปอยเปตลุยเลย <laughs> พี่ยังโพสต์เลยแบบแต่พอพี่ถามไปยังทบแล้วเขาบอกว่า
อืม
เราจะไม่เปิด2แนวรบเพราะเราต้องเต็มตรงในส่วนของทัพภาค2แล้วบอกเอ้าทำไมมันเปิดได้สิเพราะกำลังทัพภาค1อ่ะมันอยู่ตรงนี้คือแต่จริงๆแล้วอ่ะทัพภาค1อ่ะส่งกำลังไปช่วยทัพภาค2ด้วยเพราะฉะนั้น
อืม ซึ่งจริงเราก็ขู่เลยนะเพราะว่าตะเป๋าเชื่อว่าตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่ว่าเป็นจุดที่เขาอ่อนไหวที่สุดแล้วแหละ
ใช่ ใช่ เนี่ยแหละแล้วก็คืออะไรป่ะทหารบางส่วนเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเราควรจะต้องเปิดตรงนี้คือพอเปิดไปปุ๊บเนี่ยเราจะเบี่ยงเบนความสนใจจากกำลังของเขมรเนี่ยที่จะมาลุยเฉพาะตรงอีสานเนี่ยก็คือเขาจะได้เนี่ยมาลุยตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะปกป้องหัวใจของเขา
อืม อืมใช่ ใช่
แต่ปรากฏว่าอ่ะเรื่องนี้มันไม่ได้มีถามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องถามถึงระดับรัฐบาลและกองทัพด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้คำถามก็คือนักข่าวเราเนี่ยต้องไปหาคำตอบว่าณเวลานั้นทัพภาคหนึ่งได้เสนอไหม
ทำไมไม่ทำ ก็นี่แหละ อืม
กองทัพบกได้เสนอสมช.ไหมว่าขอเปิดแนวรบที่ปอยเปตด้วยอันนี้การบ้านเดี๋ยวพวกพี่จะไปหาคำตอบเองว่ามีการขอไหมหนึ่งถ้ามีการขอนะ
อืม อืม
แล้วใครไม่อนุมัติ
อ่าจะได้จี้ได้ถูกคน
อันนี้ส่วนหนึ่ง หรืออีกอันหนึ่งคือทางทหารได้พิเคราะห์แล้วว่าเปิดแนวรบเดียวดีกว่าก็ทำแค่การไปคุมพื้นที่เฉยๆอันนี้ส่วนนี้ก็ต้องโจมตีแต่ยังไงก็ตามพี่ก็มองนะว่าพี่ยังไม่เชื่อนะว่าโอเคไอ้เรื่องของผลประโยชน์
อืมอืม ค่ะ
ชายแดนมันต้องมีอยู่แล้วสองฝั่งแต่ถามว่าโอ้โหจะถึงขั้นแบบระดับคือ
อืม
อย่างที่เขากล่าวหากันว่าเอ้ยระดับแม่ทัพระดับผบ.พลระดับแต่ถามว่าเรื่องนี้มันต้องขึ้นถึงระดับกองทัพบกเลยนะ
ใช
ซึ่ง่พี่ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลยว่าโอ้โหมันจะไปถึงอย่างยิ่งอย่างพลเอกพนาเนี่ยเป็นทหารที่แบบตรงไปตรงมาไม่มีเรื่องแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นพี่ว่าถ้าจะแบบไปกล่าวหาในเรื่องของแบบผลประโยชน์ถึงขั้นในทหารระดับสูงจากแม่ทัพอะไรขึ้นไปเนี่ยพี่ว่ามันคือพูดไอ้เรื่องของการกล่าวหาเรื่องเนี้ยคือมันยากที่จะปฏิเสธว่ามันไม่จริงคือเข้าใจไหมแต่
อาใช่ซึ่ง มัน คือไอ้คำว่าส่วยอะนะพี่ส่วย่ชายแดนมันมีให้เราได้ยินมานานแล้วมันมีแต่แค่เราชี้ถูกคนไม่ได้ว่าเป็นใครหรืออาจจะรู้แต่ทำไม่ได้หรือเปล่า
ใช ใช่ ใช่ แล้ว ใช่แล้วที่สำคัญก็คือว่าบางอาจจะมีแบบลูกน้องรับแทนนายหรือ
อืม
หนึ่งนายให้รับแทนอันเนี้ยนายรู้แต่อันทีลูกน้องรับเองโดยที่นายไม่รู้อันนี้มันก็มีใช่ไหม
อืม อืม whatever อืมค่ะ
แต่คือมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าไอ้เรื่องผลประโยชน์สองฝั่งเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าโหมันจะขึ้นถึงแล้วยิ่งอย่างพลโทอมฤตเนี่ยเขามีตำแหน่งเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะเป้าหมายเขาคือเป็นผบ.ทบ.นะ
อืม
ถ้าเขามาอะไรตรงเนี้ยพี่ว่าเขามันคือมันเกินกว่าที่จะไปคิดว่าคืออันนี้ไม่ได้เข้าข้างใดๆทั้งสิ้นนะ
เข้าใจ
แต่เราอะมองว่าในทางทหารน่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่กองกำลังบูรพาเนี่ยในอดีตหลายๆยุคนะมันก็จะมีข่าวนะมีการร้องเรียนว่าอันเนี้ยมีสวยมีอะไรแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นระดับล่างๆก็มีนายทหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มองว่าเฮ้ยคนที่จะกำลังเขาจะขึ้นเป็นแม่ทัพอ่ะเขาจะเอาเอ้ยไม่ใช่ขึ้นผบ.ทบ.อ่ะเขาจะเอาแบบกับอีกแค่ผลประโยชน์อ่ะสมมติเดือนละ2 ล้านอย่างเงี้ยคือมาหรือเปล่าแต่ยกเว้นนะว่าเช่น อ่ะสวยเนี้ยคุณให้แล้วเอาไปดูแลลูกน้อง
อืม
เช่นเอาไปดูแลค่ายทหารเอาไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่
คือก็เข้าใจนะพี่ว่าโอเคท่านต้องระมัดระวังเพราะท่านกำลังเป็นแคนดิเดตแต่ว่า
อืม อืม ใช่
ความระมัดระวังของท่านจนไม่ทำอะไรเลย
อืม อืม
มันเป็นศรที่ย้อนกลับมาตัวท่านเหมือนกันว่า ท่านจะมีความเหมาะสมในการเป็นแคนดิเดตหรือเปล่าเพราะว่าเขาเอาท่านไปเปรียบเทียบกับบิ๊กกุ้ง
ใช่ ใช่ซึ่ง
เขาบอกว่าในขณะที่ภาค2โอ้โหนี่บิ๊กกุ้งนี่คะแนนมารายวันเลยล่าสุดมาผมจะเอาตาควายกลับมาให้ได้แต่ในขณะที่
อืม <chuckles> เออใช่
ท่านแม่ทัพภาคหนึ่งท่านชื่อเล่นอะไรนะคะ
ใหญ่ใหญ่แม่ทัพใหญ่
บิ๊กใหญ่เนี่ย ไม่มี action ใดๆออกมาจากท่านเลย
คืออย่างนี้
แม้จะพูดน้อยเป็นคนพูดน้อยก็ตามแต่ต้องมี action อะไรบ้างไหม
ใช่พูดน้อยไม่ออก ใช่พูดน้อยไม่ออกสื่อและอย่างหนึ่งคือตรงนั้นเนี่ยเขาให้อำนาจผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาเป็นคนดูแลใช่ไหมแล้วอย่างหนึ่งคือเมื่อทบไม่ได้เป็นการเปิดพื้นที่การรบอ่ะคือมันก็จะไป action อะไรมากไม่ได้แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรป่ะจังหวะเนี้ยที่คนในกองทัพบกเขามองนะว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องของการแย่งชิงเก้าอี้เพราะว่าอ่ะอย่างพลโทอมฤตเนี่ยมันเกิดจากอะไรพลโทอมฤตเนี่ยท่านเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรเอ้ยขออภัยพลเอกประยุทธ์เลยนะสายทหารเสือเติบโตมาในร21กับพลเอกประยุทธ์มาตลอดแล้วก็มองว่าการที่ท่านเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นเพราะว่ายกย้ายคราวก่อนเนี่ยโอ้ชิงเก้าอี้แม่ทัพภาคหนึ่งกันหนักมากแต่ท้ายที่สุดเนี่ยท่านพลโทอมฤตเนี่ยท่านได้ขึ้นคือท่านก็เป็นแคนดิเดตอยู่แล้ว
อืม อืมอืม อืม อืม
ได้ขึ้นพอได้ขึ้นเนี่ยนั่นก็คือก้าวเข้าสู่เก้าอี้ที่จะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตแล้วก็คือคนก็จัดมองเลยว่าอ่ะท่านเป็นสายพลเอกประยุทธ์และเราจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ก็โดนโจมตีอย่างหนักในห้วง 2-3 สัป
เรื่องดีลลับ
ใช่หนึ่งเรื่องดีลลับสองคือเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา
อืม อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่โจมตีเนี่ยก็เลยเอาว่าเพราะพลโทอมฤตเนี่ยเป็นเด็กลุงตู่ก็เลยแบบโดนตีไปด้วยอ่ะอันนี้ประการหนึ่ง
คุณวีระสมความคิดไงล่าสุดออกมาพูดเลยว่าปัญหาหนองจานเนี่ยมาตั้งแต่ยุคบิ๊กตู่
ใช่ อืม ใช่อ่ะอันนี้
ที่หมักหมมปัญหาไว้
อ่าใช่อันนั้นน่ะส่วนหนึ่งก็เลยทำให้พลโทอมฤตเนี่ยก็โดนไปด้วยโหโดนหนักเลยการที่สองคือปัญหาในกองทัพคือแน่นอนว่าอ่ะสมมุติเราเป็นแคนดิเดตที่จะขึ้นผบ.ทบ.แล้วคนที่จะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ไม่ได้มีหลายคนน่ะที่พร้อมที่อยากจะเป็นน่ะ
อืม อืม
แล้วถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้พี่ว่ากฐินสามัคคีก็ลง <chuckles> ที่ตัวพลโทอมฤตเลยนะแต่ที่ในกองทัพอันนี้ไม่ใช่พี่มองนะแต่ว่าเราก็รู้แหละอย่างเช่นฝ่ายสนับสนุนพลโทอมฤตเนี่ยเขาก็จะมองเลยว่าเฮ้ยมันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องโยกย้ายด้วยหรือเปล่าเนี่ยเป็นเพราะเขากำลังจะขึ้นห้าเสือแล้วกำลังที่จะเป็นผบ.ทบ.ในอนาคต
อืม อืม
เพราะว่าไอ้แบบเนี้ยมัน discredit กันเต็มๆเลยเพราะว่าอะไรป่ะพี่ไอ้น้องตาแป๋วคือ มีคนมองว่าเฮ้ยเนี่ยช่วงยกย้ายเนี่ยชื่อของพลโทอมฤตเนี่ยจะต้องหลุดประมาณนั้นแต่ถ้าเรายึดในทางระเบียบหรือว่าหลักปฏิบัติ
อืมอืม
tradition ของกองทัพแล้วเนี่ยอยู่ๆคุณจะไปไม่ให้เขาขึ้นเนี่ย มันต้องมีอะไรต้องมีตั้งกรรมการสอบต้องมีการกล่าวหาต้องมีหลักฐานหรือว่ามีอะไรที่มันชัดเจนแต่อยู่ๆเอากระแสการโจมตีในโซเชียลมีเดียหรือในสื่อเนี่ยมาแล้วไม่ให้เขาขึ้นห้าเสืออย่างเงี้ยพี่ว่าในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้
อืม อืม